สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีกันอีกแล้วนะคะ พบกันรอบเย็นนะคะ วันนี้นะคะก็มีไม้มาแบ่งหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถเลือกชมจดชื่อไว้ได้เลยนะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม ไม้กระถางนะคะ ค่าส่งเหมา30 บาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ไม่มีขั้นต่ำค่ะ1ต้นก็สั่งได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ลูกไม้นะคะ แวะมาชมก่อน นี่สีแบบเข้มๆเลยจะออกโทนน้ำตาลนะคะ ตัวนี้น้ำตาลแดง นี่ค่ะอันนี้จะเป็นเทพอมรินทร์นะคะ เทพอมรินทร์ตอนโตก็จะกัดแบบนี้เลยนะคะ จากที่ตอนเด็กเขาเป็นสีเขียวนะคะ เทพอมรินทร์ก็จะมีแบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะ ตอนเด็กก็จะเดี๋ยวหนูเอาไซส์ต้นลูกให้ชมนะคะ เริ่มจะกัดมาแล้วนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับเทพอมรินทร์นี่ค่ะ ทนมากนะคะ ใบแข็งนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ เทพอมรินทร์นะคะ เทพอมรินทร์ที่หนูพาไปชมต้นแม่มานะคะ อันนี้ก็จะเริ่มกัดมานิดหน่อยนะคะสำหรับเทพอมรินทร์เขาจะค่อยๆกัดนะคะ เป็นไม้กัดสี ใครสนใจนะคะ ก็จะให้ไปอยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะ เป็นฟอร์ม4นิ้วนะคะ ต่อไปไม้โทนชมพูนะคะ ตัวนี้จะมีชื่อว่าชบาแก้วนั่นเองนะคะ ชบาแก้วตอนนี้ก็จะเป็นฟอร์ม4นิ้วนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ ชบาแก้วค่ะ สีชมพูสวยมากนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ ใครสนใจอันนี้ขอ เอาไปอยู่ที่ราคาขอ70 บาทละกันนะคะ ลูกไม้ตัวนี้ขอเป็นรหัสชอช้างนะคะ รหัสชอช้าง ไผ่ชมพูนะคะ ไผ่ตัวนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะสำหรับไผ่ตัวนี้ก็จะเป็นฟอร์มเตี้ยๆพุ่มๆนะคะ นี่ลักษณะใบไผ่อันนี้ไผ่แท้เลยนะคะ ต้นจะเขาเรียกอะไรไม่สูงไม่ยืดนะคะ จะเป็นพุ่มๆเตี้ยๆเลยนี่ค่ะอันนี้เป็นเทพธิดานะคะ ก็จะกัดชมพูนะคะ ใครสนใจต้นนี้ขอราคา80 บาทนะคะ เจ้าเงาะนะคะ เจ้าเงาะเป็นไม้มีหูทุกใบนะคะอันนี้ให้ไปราคา80 บาทค่ะ มนเทียนทองนะคะ ต้นละ90 บาท เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะนี่ค่ะนี่เท้าอัศวกรรมรามสูรนะคะ ใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะกรมพญาดำรงนะคะ ฟอร์ม4นิ้ว อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ80 บาทนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะ หน้าใบจะเงาเงาค่ะตัวนี้ ไก่ทองประเสริฐนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา90 บาทนะคะ ไก่ทองประเสริฐก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตรงเขียวๆเนี่ยเดี๋ยวก็กัดสีด้วยนะคะ ม่วงมหาการนะคะ ม่วงมหาการไซส์นี้ฟอร์ม4นิ้วนะคะ หน้าขึ้นเม็ดแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ให้ไป90 บาทนะคะ ม่วงมหาการนี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้กระดูกดำนะคะ แล้วก็พื้นชมพู ใครสนใจนะคะ ฟอร์มนี้ก็จะอยู่ที่150 บาทนะคะ เป็นลูกไม้ของที่สวนเองนะคะ ใบแข็งนะคะ เวลาโตขึ้นเส้นใบจะชัดขึ้นค่ะเจอลูกไม้เม็ดแดงมา1ต้นนะคะ ใบออกเปิดๆใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่35 บาทนะคะสำหรับลูกไม้เม็ดแดงต้นนี้นะคะ พื้นจะออกเปิดๆนะคะ อันนี้หงดารุณนะคะ เป็นฟอร์มกระถาง4นิ้ว อันนี้จะเริ่มกัดสีมานิดหน่อยแล้วนะคะ เป็น2ต้นคู่นะคะ ในกระถางนี้ ใครสนใจนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะ หงดารุณค่ะ อันนี้จะเป็นหงเหินนะคะ หงเหิน หงเหินก็จะอยู่ที่ราคา40 บาทนะคะ ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้พื้นออกขาวนะคะ ขาวเขียวแล้วก็มีจุดแดงนะคะ อันนี้เศรษฐีสุพรรณแต่เขาจะหน้าเขียวนะคะ หน้าออกเขียวขาวแบบนี้ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา40 บาทนะคะ เศรษฐีสุพรรณหน้าออกเขียวค่ะนี่ค่ะอันนี้หวานใจนะคะ หวานใจให้ไปราคา เอาไปต้นนี้ขอราคา100 บาทนะคะ ต้นโตแล้วค่ะ แล้วก็กัดสีเรียบร้อยนะคะ กัดจุดค่ะ ภูพิงนะคะ ภูพิงให้ไปอยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะสำหรับภูพิงก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ อันนี้สายพระเนตรนะคะ จะเป็นฟอร์มกระถาง4นิ้วนะคะสำหรับสายพระเนตร ตอนเด็กจะเขียวเลยนะคะ โตมาจะกัดออกแดงนะคะ สวยมาก ใครสนใจนะคะ สายพระเนตรให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ สายพระเนตร เรือนหลวงนะคะ เรือนหลวงนี่ตอนเด็กจะออกใบเขียวนะคะ แต่ว่าพอโตขึ้นเขาจะกัดชมพูนะคะสำหรับเรือนหลวงเป็นไม้เก่าค่ะ วันนี้มีมาแบ่ง1ต้นนะคะ เรือนหลวงหนูขออยู่ที่ราคา60 บาทเท่านั้นนะคะ เรือนหลวงนี้เริ่มแบบชมพูขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ใบล่าสุด อันนี้ลูกไม้เมล็ดนะคะ สีสวยดีออกชมพูนะคะ นี่มีลูกๆโคนต้นด้วยนะคะ น่าจะคนละแบบกันด้วย ใครสนใจนะคะ ลูกไม้เมล็ดขอ50 บาทนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นไผ่อีกโทนหนึ่งค่ะ จะออกไปทางแดงนะคะ ไผ่ตัวนี้ให้ไปต้นละ60 บาทเท่านั้นนะคะ บอกว่าไผ่โทนแดงก็ได้นะคะ แต่จะเป็นแดงออกอมน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะกำลังกัดสีกันมาเลยนี่ค่ะ อันนี้ฮกหลงขาวนะคะ ฟอร์มนี้จะอยู่ในกระถาง4นิ้วเป็นไม้ผ่าหัวนะคะฮกหลงขาวเริ่มกัดมานิดหน่อยนะคะ เขาจะเป็นไม้กัดสีนะคะ ทรงใบเหมือนฮกหลงที่สีชมพูทุกอย่างเลยนะคะ ก็เลยรอกัดนิดนึงหนูก็เลยเอามาแบ่งนะคะ จะได้ชัวร์ด้วยว่าขาวแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ แบ่งอยู่ที่ไซส์นี้ขอ100 บาทนะคะฮกหลงขาวนะคะ ฟอร์มเท่ากันเลยนะคะ เขาก็จะเริ่มแต้มขาวมาบ้างแล้วนะคะ ฟอร์ม4นิ้วนะคะ ต่อไปตับวีรชนนายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็นก็จะอยู่ที่ราคาต้นละ50 บาทนะคะสำหรับนายทองเหม็นนะคะ ใบผิวนะคะ ตัวเนี้ยเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขาเลย สองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขงอยู่ที่ราคาต้นละ 90 บาทนะคะสำหรับสองฝั่งโขงก็จะมีเม็ดขึ้นเรียบร้อยนะคะ หน้าใบสีสดมาก นี่ค่ะ อันนี้ใบกลมนะคะ เป็นตับจังหวัดค่ะ จังหวัดอ่างทองนะคะ จังหวัดอ่างทอง อันนี้ให้ไปต้นละเอาไป 50 บาทนะคะ จังหวัดอ่างทองค่ะ ในจะออกกัดออกส้มๆแดงๆนะคะ ตัวนี้ อันนี้ไม้กาบนะคะ มีชื่อว่ามู่หลานนะคะ มู่หลานจะออกโทนขาวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไม้กาบที่หายากอยู่นะคะ เป็นจริงๆเขาเป็นไม้ใหม่เมื่อปีก่อนนะคะ แต่ว่าสวยมากเลยนี่ค่ะ สีจะออกโทนขาวแปลกตา แล้วก็เป็นกาบด้วยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ 140 บาทนะคะ มู่หลานค่ะ เลิศมงคลนะคะ ไม้โทนแดงเป็นพุ่มดีมากเลย เขาจะเป็นพุ่มแต่เด็กด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาต้นละ 80 บาทนะคะ เลิศมงคลค่ะ สีจะออกโทนไปทางแดงค่ะเขื่อนป่าสักนะคะเขื่อนป่าสัก นี่แดงเงามาเลยนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะสำหรับเขื่อนป่าสักค่ะ ศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ 80 บาทนะคะ เขาจะเป็นหน้าแดงๆแบบนี้เลยนะคะศิลาเพชรค่ะต้นละ 80 ค่ะ อันนี้เพชรมณฑลนะคะ เพชรมณฑลขออยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ เพชรมณฑลค่ะ สวยมากออกแดงนะคะ แล้วเขาก็จะมีเม็ดขึ้นมาด้วยค่ะ มาอีกแล้วลูกไม้เปิดนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเปิดแต่ละใบไม่เหมือนกันเลยนะคะ ขออยู่ที่ราคา 40 บาทเท่านั้นบอกว่าลูกไม้เปิดก็ได้นะคะ อันนี้เทพสายลุงนะคะ ใครสนใจต้นนี้ขอ 70 บาทนะคะ ป้ายขึ้นใบมาแล้ว นี่ดารารายนะคะ ไซส์นี้ให้ไป 80 บาทนะคะ จะเป็นต้นลูก4 นิ้วนะคะ เจอฤาษีโคบุตรมา1ต้น นี่เป็นฟอร์ม4 นิ้วนะคะ ต้นนี้ขอราคา 50 บาทนะคะ มีแบ่งต้นเดียวค่ะวันนี้ อันนี้นะคะเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์จะเป็นใบกลม เป็นไม้กระดูกเหมือนกันค่ะ กระดูกดำๆนะคะ ก็ให้ไปอยู่ที่เรียกทรัพย์ขอ 80 บาทนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ ใบกลมม่องมาเลยอันนี้แพ็ค3ต้นให้นะคะ มีนางมัสซีนะคะนพสูรแล้วก็รัศมีเงินนะคะ ได้3ต้นเลย3หัวนะคะ ใครสนใจนะคะ ชุดนี้ขออยู่ที่ราคา 150 บาทนะคะ 150 บาทได้3ต้นไปเลยนะคะ ทศกัณฐ์ค่ะ ทศกัณฐ์อันนี้นี่กัดเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ดูหัวนะคะ หัวใหญ่เลยนี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ ทศกัณฐ์หัวนี้ขออยู่ที่ราคาไป100 บาทนะคะ ทศกัณฐ์เขาจะเป็นไม้กัดสีนะคะ ตอนเด็กเขาจะเขียวนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างอันนี้ด่างมาแล้ว แล้วก็ขึ้นเม็ดชมพูแล้วนะคะ หัวประมาณนี้ ใครสนใจเจ้าจักรพรรดิด่างต้นนี้ขอ 70 บาทนะคะ อันนี้เป็น เพชรพระอุมานะคะ ไม้เก่าเดี๋ยวให้ดูนะคะ มีหน่อเยอะมากแล้วก็หัวประมาณนี้ค่ะ ใครสนใจนะคะ เพชรพระอุมาตัวนี้เดี๋ยวจะกัดสีออกเข้มๆนะคะ ใครสนใจก็เอาไปอยู่ที่ราคานี้ขอราคา 80 บาทเท่านั้นค่ะ เพชรพระอุมา เทวกรรมรังรักนะคะ แบบไม่ด่างนะคะ เขาจะกัดแดงได้ทั้งใบนะคะ กัดแดงลายๆมีหัวแล้วค่ะ อันนี้ให้ไปราคา 40 บาทนะคะ พื้นใบสวยค่ะ อันนี้จะเป็นปิ่นปทุมนะคะ ป้ายสวยๆมาเลยไม้เก่าค่ะ มีหัวประมาณนี้ ใครสนใจปิ่นปทุมให้ไป 100 บาทนะคะ ไม้ตัวนี้จะหัวไม่ใหญ่นะคะ เขาจะเป็นไม้หวงหัวนะคะ ตัวนี้ สักกะนิมิตนะคะ สักกะนิมิต นี่อันนี้ก็มีหัวแล้วค่ะ ใครสนใจสักกะนิมิตนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ สักกะนิมิตนี่ค่ะ ไม้หัวนะคะ ทุกต้นมีหัวหมดเลยนะคะ อันนี้เมืองเกาะเกร็ดไม่ด่างนะคะ เมืองเกาะเกร็ดไม่ด่าง หัวก็ใหญ่อยู่นะคะสำหรับเมืองเกาะเกร็ดไม่ด่างขออยู่ที่ 40 บาทนะคะ เม็ดเขาจะแจ่มมากๆนะคะ ตัวนี้แต่เขาจะไม่มีเปิดด่างขาวมานะคะ ปีกกินนารีนะคะ ปีกกินนารีนี่อันนี้ก็จะเป็นไม้ใบยาวนะคะ สีสวยนะคะ แล้วก็นี่หัวประมาณนี้ค่ะ ปีกกินนารีใครสนใจนะคะอันนี้ขอราคา 100 บาทนะคะ ปีกกินนารีจะเป็นไม้ตามหานะคะ ก็คือมีคนถามตลอดเลยนะคะ ไม้ตัวนี้ ราชดำเนินนะคะ ราชดำเนินได้2หัวไปเลยนะคะ2หัวนี้ขออยู่ที่ราคา 60 บาทนะคะ ราชดำเนินจะเป็นตับถนนใบยาวนะคะ เอาไปทำพุ่มสวยค่ะ ลูกไม้ใบหอกนะคะ เปิดด่างมาด้วยนะคะ เป็นด่างเทียมนะคะ ตัวนี้หอกเหลือบสวยมาก ใครสนใจนะคะ มีหัวแล้วขออยู่ที่ราคาเอาไป 80 บาทละกันนะคะต้นนี้ อันนี้รักเอยนะคะ มีเปิดด่างมานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวดูหัวก่อนนะคะ นี่หัวประมาณนี้นะคะ รักเอยใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาไป 40 บาทนะคะ รักเอยหัวนี้ให้ราคาโปรโมชั่นพิเศษมีหัวเดียวค่ะ องคุลีมานนะคะ องคุลีมาน อันนี้มีหัวแล้วเหมือนกัน ขออยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ องคุลีมาน นี่ค่ะ อันนี้หัวใหญ่เลยกัญญาวัชระนะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูนะคะนี่ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาไป 150 บาทนะคะ กัญญาวัชระนี่เอาไปผ่าได้เอาไปทำกอได้ค่ะ ม้าสีหมอกนะคะ ม้าสีหมอกไม้หายากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนออกเทาๆนะคะ หัวประมาณนี้ค่ะ ม้าสีหมอกนะคะ ใครสนใจนี้ขอ 100 บาทนะคะ ม้าสีหมอก อันนี้จะเป็นมหาชัยนะคะ มหาชัยหัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ใครสนใจมหาชัยหัวใหญ่ๆนะคะ ต้นนี้ป้ายสวยด้วย ขออยู่ที่ราคา 200 บาทนะคะ มหาชัยค่ะ สุดปรารถนานะคะ กัดเรียบร้อยเลยนะคะ สุดปรารถนาเขาจะกัดเป็นจุดๆแดงๆนะคะ ใครสนใจอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ สุดปรารถนานี่หัวโตเหมือนกันนะคะ ไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งน่าจะออกส้มๆนะคะ เม็ดส้มๆแล้วก็มีเม็ดขาวปะป้ายนะคะ นี่หัวนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะ ไก่ฝรั่งค่ะ นี่นะคะ เป็นไม้ตระกูลไก่นะคะ อันนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะ บันดาลทรัพย์ไม้หัวนะคะ โอ้โหหัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ใครสนใจบันดาลทรัพย์นะคะ หัวโตๆเริ่มกัดกระดูกมาแบบนี้นะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาไป110 บาทนะคะ110 บาทได้หัวใหญ่ๆคุ้มๆไปเลยนี่ค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ เป็นเปิดนะคะ นี่เปิดสวยมากลายศิลปะนะคะ ใครสนใจนี่ก็หัวใหญ่เหมือนกัน ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ลูกไม้เปิดหน้าใบสวยตัวนี้นะคะ เทพอมฤตนะคะ เทพอมฤตอันนี้ก็มีหัวแล้วเหมือนกันนะคะ ขออยู่ที่ราคาไป40 บาทนะคะ เทพอมฤตนะคะเขาจะกัดขาวได้ทั้งใบเลยนะคะ ตัวนี้เริ่มกัดมาแล้ว อันนี้จะเป็นนาลีบูรพาแผงนะคะ จะเป็นแผงชมพูนะคะเขาก็จะกัดสีชมพูได้ทั้งใบเลย แต่ไม่มีป้ายนะคะ หัวใหญ่มากนะคะ ใครสนใจนาลีบูรพาแผงต้นนี้นะคะ คุ้มๆเลยนะคะ เอาไปทำกอก็ได้ค่ะ เพราะว่าหน่อเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ขออยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ นาลีบูรพาแผง หัวเบ้อเร่อเลย พญาพันวังนะคะพญาพันวัง ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้กัดออกโทนแดงนะคะ ไม้เก่าค่ะตัวนี้นี่ หัวประมาณนี้นะคะ ใครสนใจพญาพันวังต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป90 บาทนะคะพญาพันวังค่ะ นี่ลูกไม้นะคะ จะออกเปอะๆแล้วก็มีเปิดด่างมานิดหน่อยนะคะ ใครสนใจลูกไม้อันนี้ขออยู่ที่40 บาทนะคะ เป็นลูกไม้เบอร์1แล้วกันนะคะ อันนี้เมืองพิจิตรนะคะ เมืองพิจิตรใครสนใจนะคะ มีหัวแล้วแบบนี้ อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ เมืองพิจิตร